สวัสดีครับพบกับช่างทัศน์เช่นเคยนะครับ กับการติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับวันนี้เรามาพบกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มสุกรขุนนะครับขนาด 1,500 ตัวนะครับ เรามาติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับขนาด 500 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่ง ตอนนี้เราเตรียมวัดขนาดบ่อนะครับวางแผนการติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ รถแบ็คโฮกำลังเตรียมจะติดตั้งนะครับไปดูสถานที่ติดตั้งกันครับ ก็เสร็จลงไปด้วยดีนะครับ กับการติดตั้งบ่อหมักแก๊สนะครับชีวภาพแบบบอลลูนนะครับบ่อนี้500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เรามาดูถึงส่วนประกอบนะครับแล้วก็ การดูแลรักษาของบ่อแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับ ลูกนี้500 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะเป็นบอลลูนนะครับที่ วางอยู่ในบ่อนะครับขนาดกว้าง6นะครับ ยาว20ลึก3เมตรนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็เป็นบ่อเติมนะครับ เรา จะต่อท่อนะครับจากด้านในฟาร์มนะครับ มาลงตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นบ่อเติมนะครับ หลังจากเติมไปนะครับ ไม่เกิน3สัปดาห์นะครับจะเริ่มเกิดแก๊สขึ้นมานะครับ แก๊สชีวภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ จะออกมาใช้งานนะครับที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ แก๊สชีวภาพก็จะ ออกมาที่ทางจุกทางออกแก๊สนี่นะครับ จุกทางออกของเรานะครับ เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่กล้าการันตีนะครับว่า ให้เอา รถมาลากนะครับช้างมาฉุดนะครับ ไม่หลุดนะครับรับประกันครับพลาสติกฉีกก่อนแน่นอนครับ รับประกันจุกไม่หลุดแน่นอนครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จากท่อทางออกแก๊สนี่นะครับ ก็เจอกับข้ออ่อนนะครับเป็น ข้ออ่อนนะครับกันกระแทกกันกระชากนะครับ โดยปกตินะครับแก๊สชีวภาพจะมีไอน้ำผสมมาด้วยนะครับ เราจึงต้องมีจุดนะครับหนึ่งนะครับที่เรียกว่า จุดดักไอน้ำนะครับ นี่ครับจะเป็นจุดดักไอน้ำนะครับ เราจะต้อง เติมน้ำนะครับประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับ ที่จุดนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาเป็นชุดนิรภัยนะครับเป็นชุดนิรภัยแบบ กระเดื่องยกนะครับตัวนี้นะครับ เราจะต้องเติมน้ำลงตรงนี้นะครับ เมื่อบ่อนะครับมี แก๊สมากนะครับจะมีความตึงขึ้นนะครับ เชือกจะ ที่คล้องไปกับบ่อก็จะกระดกกระเดื่องนี้นะครับ เพื่อเปิดแก๊สทิ้งนะครับ อันนี้ เป็นแนวความคิดที่ เราคิดขึ้นมาเองนะครับ ก็ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเราก็คิดเองนะครับไม่ได้ลอกเลียนแบบใครเช่นเดียวกันนะครับ เป็นชุดวาล์วนิรภัยนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับเราจะเติมน้ำลงตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีจุดที่บังคับน้ำล้นนะครับ ถ้าแก๊สมากนะครับก็จะระบายตัวนี้ทิ้งเป็นจุดที่2นะครับ ฉะนั้นบอกได้ว่าเรามีชุดนิรภัยแบบ double นิรภัยนะครับเรา double 2ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็ควรเติมน้ำสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อเลี้ยงระบบไว้นะครับ ถ้าน้ำในชุดนิรภัยแห้งนะครับแก๊สก็จะรั่วออกนะครับ แต่ถ้าเติมน้ำไว้นะครับแก๊สก็จะไม่รั่วนะครับถ้าแก๊สมากเกินนะครับจะตัดทิ้งอัตโนมัตินะครับ จุดถัดมานะครับเรียกว่าจุดดักไอ้น้ำนะครับจุดนี้นะครับ ก็ เป็นชุดดักไอ้น้ำนะครับก็มีหน้าที่ ดักน้ำนะครับ ส่วนน้ำที่ ไอ้น้ำที่ปนมากับแก๊สนะครับก็จะระบายทิ้งตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นกระบอกชุดกรองนะครับ จะเป็นชุดกรองก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ เราจะกรองเฉพาะก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ทำอันตรายต่อเครื่องยนต์ออกไปนะครับ การทำ ปฏิกิริยาของเหล็กและซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับเพราะว่าเหล็ก นะครับจะถูกซัลเฟอร์ไดออกไซด์เข้าดักจับนะครับเหล็กจะมาจับที่ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับจะมาจับที่เหล็กนะครับ เมื่อจับไว้แล้วนะครับก็จะไม่เดินทางต่อไปทำลายเครื่องยนต์นะครับ เราจึงต้องใช้เหล็กนะครับ มาใส่อยู่ในกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้สามารถถอดล้างได้นะครับถอดเปลี่ยนเหล็กได้นะครับประมาณสัก5 เดือนต่อ1ครั้งนะครับหรือหมู1รุ่นนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเดินท่อเอาไปใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นชุดปรับปรุงคุณภาพแก๊สรวมทั้ง safety นะครับทั้งชุดนะครับ จะมีการใช้งานประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้จะเป็น หมุดสำหรับดึงเชือกนะครับที่ ไปเปิดกระเดื่องนะครับ ไปเปิดกระเดื่องที่เป็นวาล์วนิรภัยครับ อันนี้ก็เป็นความคิดของทีมงานเราเองนะครับ คิดเองทำเองนะครับ ไม่ต้องไปก๊อปปี้ผลงานคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นท่อ ชักกากนะครับด้านท้ายนะครับ จะเป็นท่อชักกากนะครับเราจะชักกากออกด้านนี้นะครับ เมื่อ ของเสียออกมานะครับจะออกด้านนี้แล้วล้นสู่บ่อน้ำเสียนะครับ อันนี้เป็นท่อชักกากซึ่ง บ่อแก๊สของเรานะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าจะไม่มีท่อน้ำล้นนะครับ แต่เราจะมีท่อชักกากเพราะว่าการที่เราปล่อยให้น้ำออกจากระบบทุกวันนะครับแล้วชักกากนานๆครั้งนะครับ มีข้อเสียก็คือกากจะตกตะกอน แล้วตกผลึกไว้เป็นเวลานานนะครับ ถึงจะมีโคตรท่อชักกากนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะชักไม่ออกนะครับเพราะว่ากากตกตะกอนไปแล้วนะครับคิดง่ายๆนะครับ ขนาดเครื่องสูบน้ำนะครับยังสูบไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นท่อคงชักไม่ออก
อันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะครับ แต่ให้ดูนะครับ ระบบชักกากที่ว่ายอดเยี่ยมนะครับ ใช้มา3 เดือนหลังจากก่อสร้างนะครับ ดูนะครับ ท่อชักกากตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ
เราไม่ควรปล่อยให้กากตกผลึกอยู่นะครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆประมาณสัก
2 ปีนะครับ ก็จะมีกากส่วนหนึ่งนะครับยังค้างอยู่ในบ่อนี้บ้างนะครับ ให้ทำการทำลายกากโดยการเติมน้ำเปล่า ลงไปเป็นจำนวนมากๆนะครับ มันก็จะดันกากเหล่านั้นนะครับ ออกทางท่อนี้นะครับ ล้นสู่บ่อน้ำเสียเช่นเดิมนะครับ อันนี้ควรล้างบ่อนะครับ ประมาณ 2 ปีครั้งหรือปีละครั้งนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ บางท่านอาจจะล้างทุกครั้งหลัง พักเล้านะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับส่วนประกอบหลักๆนะครับ ของบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ และการบำรุงรักษานะครับ สงสัยนะครับ สามารถโทรศัพท์สอบถามเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ การติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้ก็เสร็จลงไปด้วยดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังเป็นบ่อ ชีวภาพแบบบอลลูนนะครับ 500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งเราก็ติดตั้งกันเป็นเวลา 1 วันเต็มๆนะครับ เรามาสรุปงานกันอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเสร็จมืดนะครับ จะถ่ายวิดีโอให้ดูก็จะไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาสรุปงานให้ดูอีกเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะ มีส่วนประกอบต่างๆ ดังที่อธิบายไปแล้วนะครับ บ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ แบบบอลลูนนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่เป็นดินทรายล้วนๆนะครับ ทางทีมงานเราก็จะทำเป็นแบบ บอลลูนนะครับ เพื่อป้องกันการกัดเซาะนะครับของ น้ำนะครับกับคันบ่อนะครับ นอกจากบ่อแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับ 500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เรายังมีแบบ ตั้งแต่ครัวเรือนจนถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือนะครับเรายังรับ ทำบ่อแก๊สชีวภาพแบบ cover lagoon นะครับ หรือจะเป็นการเปลี่ยนพลาสติกแบบบ่อหมักรางที่เป็นบ่อปูนนะครับ เราก็รับงานนะครับสำหรับท่านที่สงสัยนะครับ จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรศัพท์ได้ที่ 085 นะครับ 298 3365 นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องบ่อหมักแก๊สชีวภาพ หรือเรื่องการกำจัดกลิ่นภายในฟาร์ม หรือกิจการต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลากันไปนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคลิปวิดีโอเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างทัศน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ